อีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้เราก็ไม่เคยคิดนะครับบางทีเราเห็นเรือประมงที่ เข้ามาในน่านน้ำในประเทศไทยนะครับบางทีเนี่ยเป็นเรือสินค้ามั่งเรือส่งนะครับสินค้าต่างๆรวมไปถึงนี่ครับกรณีที่นำสัตว์น้ำเข้ามานะครับแล้วก็ในการลักลอบเข้ามาแล้วก็ในการจับกลุ่มครั้งนี้ต้องบอกครับว่าทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นนะครับต้องถึงกับขั้นนะครับผลักให้ออกนอกประเทศไปเลยทีเดียวนะครับโดยพลตำรวจเอกนะครับสุรเชษฐ์ หักพาลนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับได้ผลักดันเรือประมงนะครับที่ผิดกฎหมาย IUU นะครับออกนอกประเทศนะครับพร้อมกับประสานนะครับไม่อนุญาตให้นำเอาสัตว์น้ำเนี่ยเข้ามานะครับเพราะว่าทำอะไรครับเนื่องจากทำประมงผิดกฎหมายนั่นเองนะครับเมื่อวันที่นะครับ 24 มกราคม 2566 ครับที่ผ่านมาพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นะครับได้รับแจ้งข้อมูลนะครับว่าจะมีเรือประมงนะครับสัญชาติเกาหลีเนี่ยเข้ามาเทียบท่านะครับที่บริเวณท่าเรือกรุงเทพถนน ลาด ประชานุเคราะห์นะครับและก็เพื่อนะครับเพื่อที่จะอะไรครับเพื่อที่จะนำเอาปลาทูน่านะครับซึ่งมีน้ำหนักกว่านะครับ 4,000 ตันเนี่ยรวมมูลค่านะครับประมาณนะครับ250 ล้านบาทซึ่งตรงนี้ก็มีการสั่งนะครับให้เจ้าหน้าที่เนี่ยดำเนินการตรวจสอบนะครับแล้วก็พบว่าเรือประมงดังกล่าวได้ทำการประมงในพื้นที่นะครับน่านน้ำของนะครับคณะกรรมการนะครับการประมงแปซิฟิกนะครับตะวันตกและก็แปซิฟิกกลางนะครับและก็ในเขตนะครับน่านน้ำนะครับโดยไม่ได้รับอนุญาตและก็มีพฤติกรรมนะครับตามที่สงสัยนะครับว่าจะทำประมงผิดกฎหมายนั่นเองซึ่งนะครับเมื่อวานนี้นะครับทางด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็ได้มีคำสั่งครับว่าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการร่วมกับนะครับศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลและก็กรมเจ้าท่าและก็กรมประมงนะครับทำการเข้าตรวจสอบเรือประมงดังกล่าวนะครับและก็มีการเริ่มนะครับดำเนินการนะครับทางด้านเอกสารเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะให้เรือลำดังกล่าวนี้นะครับเดินทางออกนอกประเทศนะครับโดยทันที นะครับทางด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นะครับท่านก็ยังได้กล่าวว่าการปฏิบัติการครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่นะครับได้ทราบข้อมูลจากการตรวจสอบนะครับว่าจะมีการนำเอาสัตว์น้ำนะครับของเรือประมงดังกล่าวเนี่ยนะครับจนกระทั่งนะครับทราบว่ามีการลักลอบนะครับทำประมงผิดกฎหมายในเขตนะครับน่านน้ำต่างประเทศนะครับนอกจากนี้ครับว่ายังนำเอานะสัตว์น้ำเนี่ยมาขึ้นนะครับที่บริเวณฝั่งที่ประเทศไทยนะครับดังนั้นนะครับเมื่อทราบเรื่องดังกล่าวแล้วนะครับเราก็นะครับต้องรีบดำเนินการห้ามนะครับสัตว์น้ำที่นะครับทำประมงผิดกฎหมายนะครับเข้ามาในประเทศไทยมิฉะนั้นแล้วจะเป็นการสนับสนุนการกระทำความผิดจึงเตือนนะครับให้กลับไป เตือนไปยังนะครับ ภาคนะครับอุตสาหกรรมการแปรรูปสัตว์น้ำต่างๆขอให้ตรวจสอบก่อนว่าสัตว์น้ำนะครับที่นำมาประกอบนะครับหรือว่านำมาเป็นผลิตภัณฑ์นะครับต้องมั่นใจนะครับว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำประมงผิดกฎหมายนะครับแล้วก็ถือว่านะครับการทำผิดกฎหมายในครั้งนี้นะครับก็ต้องผลักดันออกนอกประเทศและก็มีความเชื่อมั่นครับว่าอุตสาหกรรมของไทยเรานะครับจะไม่นำเอาสัตว์น้ำนะครับในการทำละเมิดผิดเนี่ยนะครับมาประกอบในประเทศไทยนะครับซึ่งดังนั้นนะครับในการดังกล่าวนี้ก็มีการผลักดันนะครับเพราะว่าประเทศไทยนั้นไม่มีการสนับสนุนในการทำความผิดนะครับด้านการประมงผิดกฎหมายแบบนี้นะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนี่นะครับในการปฏิบัติการครั้งนี้ต้องบอกครับว่าหลายหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดของท่านบิ๊กโจ๊กเองนะครับรวมไปถึงกรมเจ้าท่ากรมประมงนะครับก็ได้เข้าทำการตรวจสอบกับเรือดังกล่าวนะครับซึ่งเป็นสัญชาติเกาหลีนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยแล้วก็นำปลาทูน่านะครับประมาณสัก 4,000 ตันนะครับเข้ามาเพื่อที่จะมาขึ้นฝั่งบริเวณฝั่งไทยนะครับแล้วก็เนี่ยครับเมื่อพบเจอแบบนี้ก็จะต้องตรวจสอบนะครับด้านเอกสารและทำเอกสารประกอบเพื่อผลักดันเรือลำนี้ออกนอกประเทศเราไปนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่สนับสนุนในการกระทำผิดครับ